ประวัติศาสตร์แห่งวงการทีวีจะเริ่มขึ้น กับภารกิจยอดฮิต กับ 5 ชั่วโมงพิเศษ ทากะแอนโทชิบ๊อบบี้แอนดี้ Untouchable ทากะแอนโทชิกับการใช้ชีวิตทางตอนเหนือของญี่ปุ่นด้วยเงิน0 เยนนอกจากนั้น
ได้มาแล้ว
หนาว
กับสิ่งนั้น พี่น้องบ๊อบบี้แอนดี้กับการใช้ชีวิตทางตอนใต้ของญี่ปุ่น
พี่ติดแล้วติดแล้ว เร็ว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 
กับภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จใช้ชีวิตด้วยเงิน0 เยน ทีม Untouchable กับการใช้ชีวิตทางตะวันออกของญี่ปุ่นด้วยเงิน0 เยน ห้ามพลาดกับภารกิจของพวกเขา โกโกริโกเกมกึ๋ยกับภารกิจการใช้ชีวิตทางตอนเหนือตะวันออกและทางตอนใต้ด้วยเงิน0 เยน
ครับภารกิจของเราในวันนี้มาถึง 5 ชั่วโมงพิเศษกันเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วครับเนาะ